สวัสดีครับ เรามาจัด tierlist สำหรับเรา fighter สำหรับชายชาตรีที่เขาเป็นเลน introvert ที่มีแต่เหล่าชายชาตรีเขาหนึ่งหนึ่งกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยเจ้าแห่งการดวลเลนก็คือ ออกได้ครับ ตัว meta จะออกได้เลยหมดเลย สมกับเป็นชาย ก็คือส่วนใหญ่จะออกนิยมออกกันครับ ส่วนงั้นๆแหละก็คือออกได้ไม่บังคับ ไม่ต้องออกก็ได้ครับ ก็ได้แค่นั้นแหละ ก็คือไม่จำเป็นต้องออกครับ ส่วน อันนี้ก็คืออย่าออกครับ อ้าวล่ะ มาเริ่มอย่างแรกกันเลย เดี๋ยวผมจะตีต่างไว้ก่อนนะครับ ว่า fighter ทุกตัวเป็นสายกายภาพนะครับ ไม่นับแบบ สายเวทนะ พวกตัวที่เอาสายเวทมาออกอันนี้จะไม่นับนะครับ นับแต่สายกายภาพล้วนๆครับ Frost Cape อ๋อแล้วก็เราจะมาพูดถึงประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแบบ ในกรณีที่ตัวนั้นสามารถรีดประสิทธิภาพได้สูงที่สุดเนี่ย ไอเทมนี้คู่ควรไหม สำหรับผมนะ Frost Cape ถือว่าเป็นหนึ่งในไอเทมที่ถ้าถูกรีดประสิทธิภาพมาจริงๆอ่ะ มัน cooldown ค่อนข้างสั้นครับ skill ตี skill ตีได้ ซึ่งผมบอกเลยว่า stack ที่มันให้ไม่แย่ครับ มีลด cooldown มีพลังชีวิต มีเกราะเล็กน้อย ผมว่าไม่ได้แย่ครับสำหรับการดวลเลน อยู่ตรงนี้ไปแล้วกันนะครับ หลายตัวออกได้ครับ โดยเฉพาะตัวที่ skill ตี skill ตีบ่อยๆครับ ออกได้เลย แถมมี slow ด้วย ตัดเลือดเหรอ Frost Cape โอ้ Arctic Oath Arctic Oath นี่เราต้องว่าพูดถึงอยู่นะครับ สำหรับผม ออกได้ครับ แต่มันแนะนำให้ออกช่วง late game นะ ช่วงที่แบบขายกอเกิด ขาแบบกอเกิดทำงานเสร็จปุ๊บขาย แล้วก็ออก Arctic Oath ต่อครับ พอออก Arctic Oath เสร็จปุ๊บก็ออก Death Stick ต่อครับ ประมาณนี้ ส่วนว่าของเวทนี่ก็ไปไกลๆ ไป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 ชิวๆไปชิวๆไปไป ไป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 หมดไปหมด ไปไปไปเฮ้ยอาโกนี่เหรอ สำหรับผมแม็กพอออกได้แม็กเล่ประสิทธิภาพได้เกือบสูงที่สุดละสำหรับผมใช้ได้ครับ แต่ว่าแม็กมันไม่ใช่ตัว meta ไง ออกไปออกไปดาบคริโอ้โหดาบนี้ผมบอกเลยว่า fighter แทบทุกตัวออกได้หมดเลยครับคริทีนี่ก็โอ้โหโดยเฉพาะอันเลนกับเอมิลี่นี่ของดีเลยครับ Spear of Longinus เมื่อก่อนน่ะเหมาะนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยมันโดน nerf มาแล้วเอาจริงๆมันเหมือนเป็นการปรับสมดุลนะแต่มองจากดาวใครก็รู้ครับว่า nerf เมื่อก่อนลดเกราะเป็นหน่วยโคตรสูงครับแต่เดี๋ยวนี้โอ้โหเกราะลดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแบบ carry ตัวบางๆอีกฝั่งมันไม่ได้เกราะเยอะขนาดนั้นครับต่อให้เป็นแทงเขาก็ไม่ได้ออกเกราะเยอะขนาดนั้นครับ เขาออกพลังชีวิตสูงสำหรับผมอยู่ประมาณนี้ก็พอแล้วเพราะว่าแต่ stack มันยังให้ดีอยู่ครับมีทั้งลด cooldown มีทั้งพลังโจมตีมีทั้งพลังชีวิต stack ค่อนข้างดี ฮารอนเหรอ ถ้าเป็น fighter สาย DPS อะออกดีเลยครับ แต่ในเลนเขาเรียกว่าอะไรนะเลน Dark Slayer ไม่ค่อยมีครับ มีไม่ค่อยเยอะ อยู่ตรงนี้ไปแล้วกัน มีไม่ค่อยเยอะครับ อันนี้เหรอ บอกเลยว่าช่วง late game ยังไงก็ต้องออกครับ เราจะมาพูดถึง Broken ก่อน Broken อยู่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่ นี่ครับสองอันเนี้ย อันเนี้ย ออกต้นเกมครับ ส่วนพอต้นเกมออกเสร็จปุ๊บอีกฝั่งมีเกาะเยอะ อีกฝั่งเริ่มเกาะหนา อีกฝั่งเริ่มออกของมากัน ออกอันนี้ต่อครับ คุ้ม เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือไอเนี้ย หรือบางที่จะออกพร้อมกันก็ได้นะครับ แต่อันเนี้ยผมบอกคุณสมบัติก่อน มีลด cooldown ให้ และที่สำคัญ มีพลังโจมตี off ส่วนใหญ่เขาเน้นแยกดันใช่ไหมครับ แล้วแบบ off อีกฝั่งส่วนใหญ่ก็จะหนา ออกอันนี้ไปครับ ฆ่า off อีกฝั่งได้แน่นอน อ๋อแต่ผมบอกไปก่อนนะ fighter ที่มีเกราะประมาณนึงอ่ะสองอันนี้จะเจาะเกราะได้พอๆกันนะครับ ไม่ได้ต่างกันมาก แต่สำหรับ creep อะเรื่องใหญ่เลยครับ creep อะเรื่องใหญ่มาก offlane มันต้องรีบแยกดัน creep ใช่ไหมครับไอเนี้ยได้เลยก็ slayer อะไรพวกเนี้ยตีเข้าหมดครับ ออกอันเนี้ยตีได้ทุกตัวในเกมครับ แต่ว่าจะตีเบาตีแรงก็ขึ้นอยู่กับเกราะ The Beast เหรอผมบอกเลยว่าไอเทมเนี้ยหาประโยชน์ไม่เจอจริงๆครับ แต่บางตัวออกได้นะ เป็น offlane เนี่ย แต่ออกคุ้มไหมอะไม่คุ้มนะครับ ไอ้นี่อะเหรอ จะออกไปทำไมอะออกไปก็ได้เจาะเกราะ10%ครับ ไอ้นี่เนี่ยอ๋อผมบอกไว้ก่อนนะ สมมุติว่าออกสองอันนี้พร้อมกันนะ เราจะได้เจาะเกราะแค่ 20%ในกรณีที่เราเป็นตัวระยะใกล้ครับซิเนเทียก็นับว่าเป็นฮีโร่ระยะใกล้เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นออก 2 อันเนี้ยจะได้เจาะเกราะแค่ 20%ครับ ไม่คุ้ม ไอ้นี่โคตรแพง อย่าไปออกกันครับ fighter Omni Arm Omni Arm Omni Arm ผมบอกเลยว่าออกได้ออกดีครับ combo กับดาบแดง รู้ไหมทำไมครับ เพราะว่า ออฟเตอร์ออฟพวก fighter ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะไม่ต้องเน้นคีเขาเน้นแค่พลังโจมตีครับ skill ของเขาพลังโจมตีเยอะอยู่แล้ว ดาบแดงจะเร่งประสิทธิภาพของตัวคูณโบนัส skill ให้ได้ดีที่สุดส่วน Omni Arm เนี่ย fighter ส่วนใหญ่เมื่อใช้ skill หมดแล้วทำอะไรต่อครับ ตีปกติสิครับ เนี่ย อันนี้ออกก็คุ้มเหมือนกันครับ นี่ combo กับดาบแดงบอกเลยว่า double hit โคตรแรงครับ fighter ส่วนใหญ่มันตีช้าแต่มันตีแรงครับ เพราะฉะนั้นออก Omni Arm คุ้มครับ Omni Arm ก็เหมือนแบบเหมือนได้ตีเบิ้ลมาฟรีๆทีนึงครับตีเบิ้ลแบบนี้ไม่ติด critical นะครับ ไอ้นี่อะเหรอ Slipstream ผมบอกเลยว่า fighter หลาย ๆ ตัวไม่นิยมออกครับ เพราะ fighter ไม่ได้ต้องการพลังโจมตีมากกว่าอัตรา cri ครับ ดาบต้านเวทบางตัวพอออกได้นะครับ ถ้าเจอแบบ mage เยอะ ๆ แล้วเราไม่อยากออกทอยอะแต่สำหรับผม ทอยก็ the best เหมือนเดิมครับ ออกได้ทุกเกมครับ ส่วนใหญ่เกมน่าจะมี mage ส่วนใหญ่แล้วสูงๆอ่ะไม่ต้องแล้วสูงอะครับ ส่วนใหญ่เอาแบบสามัญปกติของคนเล่น RoV เป็นเลยนะครับ เขาจะต้องเอา mage มาอยู่แล้ว เอาไม่จำเป็นต้องใช้ mage ก็ได้ครับ เอาตัวตีเวทมา ยังไงก็ต้องมีตัวตีเวทสักตัวครับ หรือไม่ก็เก็บเอาไว้แบบยังไงแบบตัวกายภาพบางตัวก็มีตีเวทครับ พลังแฝงบางพลังแฝงก็ยังมีอันนี้เลย เอาไว้การก่อสะท้อนได้เลยครับ ดาบตัดเลือดเหรอ เฮ้ย ออฟออฟออกดาบตัดเลือดเลยดิออฟออฟตัดเลือดดี โอเค ตามนี้แหละ ไอ้นี่เหรอ มันมีผลเฉพาะระยะไกลครับ แล้วก็อย่างที่บอกไม่มีพลังโจมตีขยะครับ เฮ้ย ไอเทมอันนี้ The Aegis ไอเทมที่ให้เกราะเยอะที่สุดในเกม และลด cooldown 20%สำหรับผมอะ fighter ทุกตัวต้องการลด cooldown fighter ทุกตัวเก่งที่ skill ทุกตัวเลยครับ เก่งที่ skill ผมกล้าพูดเลยว่าทุกตัวเก่งที่ skill ไม่ว่าจะเป็น ulti ตีธรรมดา passive เอ้ย ไม่นับตีธรรมดา fighter ทุกตัว ไม่ว่าจะเป็น skill 1 skill 2 ulti หรือ passive ครับ ต้องการต้องใช้หมดครับ ดาบสายฟ้าอาเลนพอออกได้ครับ ถ้าเป็นอาเลนออกก็อาจจะอยู่ในระดับนี้เลยครับ แต่อาเลนมันตัวไม่ meta เนอะก็ทำใจแล้วกันครับ อันนี้ก็ได้ กรณีเดียวกับดาบสายฟ้าเลยครับ เหมาะกับอาเลน แค่ตัวเดียวเองมั้งงั้นเหมาะกับอาเลน เอ้ยปลาไหลอาจจะพอออกได้อยู่ครับ ดูดเลือดเหรอ มีผลกับว่าฮีโร่ระยะไกลอะสิประเด็น เอ้ย ดาบฟอร์เรน ดาบนี้บอกเลยครับ ฮีโร่ตัวไหนอะที่มันคลุกวงในบ่อยๆ แล้วมันไม่มีลดเสียหายหรือไม่มีไอเทมกันอะไรนอกจากเด้งเลือดนะครับ บอกเลยเด้งเลือดทีโคตรคุ้มครับ เพราะอะไร เราได้ลดเสียหาย ลดเสียหาย 40% สมมุติว่าเราเด้งเลือดมาสัก 4,000 อะไรเงี้ยครับ ไอลดเสียหาย 40% มันก็ช่วยเพิ่มไปอีก 40% เลยนะครับ ถ้าถามว่า 4,000% ของ 40 นี่เยอะขนาดไหนเหรอ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูครับแป๊บนึง ก็ประมาณได้เพิ่มเลือดเพิ่มมาอีก 1,600 ครับ ก็ได้มาเกือบอีก 2,000 นะครับ ก็รวมเลือดแล้วนี่ได้เยอะมากเลยครับสำหรับผมใช้ได้เลย เพราะมันทำให้แบบพลังชีวิตกับเกราะเราดูมีมูลค่ามากขึ้นครับ Shield of Loss เหรอ โอ้โห ส่วนใหญ่ fighter ส่วนใหญ่มันก็ต้องแบบเป็นตัวแบบอาจจะต้องโดน damage carry โดน damage ป่าอีกฝั่ง ส่วนใหญ่ป่าอีกฝั่งมันจะต้องเป็นตัวสายตีแล้วครับ ไม่สายตีก็สายกายภาพ เพราะว่าสายเวทส่วนใหญ่มันก็มีสายตีอะเนาะ เพราะฉะนั้น Shield of Loss ถือว่าเป็นไอเทมที่สำคัญครับ แต่ถามว่าสำคัญขนาดนั้นไหม ไม่สำคัญเท่าไอเทมที่บวกพลังโจมตีแน่นอนครับ เกราะไฟ ชนเลนบางตัวยิ่งชนได้แข็งยิ่งอยู่ได้นานเกราะไฟยิ่งคุ้มครับ เอาง่ายๆก็คือตราบใดที่คุณอยู่กลางวงไฟแล้วอยู่นานๆโคตรคุ้มครับบอกเลยเพราะเกราะไฟมันเผาแบบ AOE อะเนาะแล้วก็เผาเรื่อยๆครับ หมายความว่าถ้ายิ่งอยู่นานยิ่งคุ้มครับ ส่วนขวาเนี่ยเหรอเหมาะแค่บางตัวครับ หรือต่อให้เร่งประสิทธิภาพสุดแล้วก็ได้แค่นั้นแหละเพราะ fighter มันอ๋อปลาไหลเหมาะอยู่อะประมาณนี้แล้วกันครับ เกราะสะท้อนเดี๋ยว เกราะสะท้อน fighter บางตัวออกได้ครับ กรณีเดียวกับเกราะไฟครับ ยิ่งอยู่นานเท่าไหร่เกราะสะท้อนยิ่งสะท้อนคุ้มครับ แต่มันสะท้อนคุ้มสำหรับ carry อะเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีตัดเลือดแล้ว carry เรายิงสวนเนี่ยเกราะสะท้อนไปอีก บอกเลยว่า carry ดูดเลือดไม่ขึ้นครับ แถมโดนเกราะสะท้อนตัดเลือดไปอีกค่อนข้างดีครับเกราะสะท้อน ปรับมาใหม่ก็ถือว่าโอเคเลยครับ ดีประมาณนี้แล้วกันครับ แล้วก็ ถุงมือถุงหมัด ก็ผมบอกเลยว่าสำหรับ fighter นะ ดูดเลือดจำเป็น พลังโจมตีจำเป็น โล่จำเป็น ก็จำเป็นดีครับ แต่ว่าถามว่าออกแล้วคุ้มไหม บอกเลยว่าไม่ครับ เพราะว่า stack มันให้ค่อนข้างแย่เลย แต่ว่าถ้าเป็นในกรณีแบบ passive อะไรเงี้ย ค่อนข้างดีครับ เพราะผมจำได้ว่าเมื่อก่อนเขาจะขายกอเกิดแล้วซื้อถุงมือกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมทำกันแล้ว ไม่รู้ทำไมครับ โอดินวิวเหมาะแค่บางตัวครับ ต้องโดนตี 5 ทีครับ เราจะได้โจมตีแรงขึ้น 10% ทุกความเสียหาย ซึ่งค่อนข้างดี และจะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เอาไว้ถอยหนีหรือว่าไล่ตามศัตรูได้ครับ ในกรณีที่ศัตรูมันจะ kite เรา เอ้ย ไอ้สร้อยเขียวนี่เหรอ fighter หลาย ๆ ตัว ไม่จำเป็นครับ เพราะอะไรเหรอ fighter ส่วนใหญ่มันไม่จำเป็นต้องดูดเลือดหรือ เอาง่ายๆก็คือ fighter ส่วนใหญ่เขากลับบ้านบ่อยครับ ไปแยกดันแล้วก็กลับบ้าน แยกดันแล้วก็กลับบ้าน ประมาณนี้ครับ อาจจะยังไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น กรณีเดียวกับดาบดูดเลือดครับ ไม่จำเป็น ล็อกชิลโอ้โห สองอันเนี้ย เหมือนกันเลยครับ แต่อันเนี้ยมันจะดีทุกกรณี ส่วนอันเนี้ยมันจะดีในกรณีที่อีกฝั่งไม่มี true damage ครับ แต่อันเนี้ยมันจะดีในกรณีที่อีกฝั่งมีทุกความเสียหาย โดยเฉพาะ true damage อันนี้เราความเสียหาย true damage ได้ไอเนี้ยทะลุไปเลยครับ ส่วนรองเท้าตีไว ถ้าเป็นอันเลนผมว่าโอเค แต่ส่วนใหญ่ fighter ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยมีตีไวปลาไหลเหรอปลาไหลผมว่าถ้าจะเอาออกจริงๆอ่ะ ออกรองเท้าเกราะคุ้มกว่าครับ รองเท้าเกราะคุ้มกว่า ส่วนใหญ่อ่ะ fighter ส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่ครับ เขาจะไม่ค่อยมี CC ที่น่ากลัวหรืออันตรายขนาดนั้น แต่เขาจะมี damage จากการโจมตีปกติ หรือ damage กายภาพที่น่ากลัวครับ เพราะฉะนั้นออกแล้วชนเลนได้คุ้มแน่นอนครับ ขวาน่ะเหรอ ไม่ ไม่นับ รองเท้าเฮอร์เมส ถ้าต้องการเติมเลนไวๆก็พอออกได้อยู่ครับ แต่ถามว่าจำเป็นไหม ไม่ครับ เพราะว่านอกจากวิ่งไวแล้วก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้วครับ แล้วก็เหลือพวกตระกูลรองเท้าใช่ไหมครับ ก็จะมีรองเท้าลด cooldown ซึ่ง fighter อย่างที่ผมบอก fighter มันต้องใช้ลด cooldown อย่างมุหลาอะไรเงี้ยออกได้ครับ ออกได้ บางตัวที่ต้องการลด cooldown จริงๆ ออกได้เลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอก fighter ส่วนใหญ่เขาไม่จำเป็นต้องใช้รองเท้าต้านสถานะ แต่ถามว่ารองเท้าต้านสถานะยังจำเป็นไหม ถ้าไม่ได้จะเอาไว้ดวลเลนนะครับจำเป็นครับ ถ้าเอาไว้แบบสมมติว่าอีกฝั่งมีซีซีน่ากลัวครับ ออกเลย อย่าลังเลครับ อย่าลังเลที่จะออก ประมาณนี้นะครับ ก็คลิปนี้ค่อนข้างสั้นครับ แต่ก็สวัสดีครับ จบคลิป